ผม ไอซ์ปฏิภาณวัฒน์สินอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่อง การยิ้ม ไหนทุกคนลองยิ้มสิครับ ยิ้มมาแล้วครับยิ้มมา โดย วันนี้ ผมก็จะมาให้ความรู้ เล็กๆน้อยๆน้อยๆครับ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตอนแรกผมว่าจะ อัดให้เฉพาะคนที่เป็นประธานนักเรียนนะครับเพราะว่าผมเป็นประธานนักเรียน ตอนแรกก็จะว่าเอาชื่อคลิป เก็บความรู้สำหรับประธานนักเรียน แต่ว่า ก็ดูแคบๆไป ก็เลย ตั้งชื่อใหม่ เก็บความรู้ สำหรับคนทั่วโลกครับ <laughs> แต่ว่ามันเป็นภาษาไทย แต่อนาคตมันอาจจะมีซับไตเติลภาษาอังกฤษขึ้นครับ <laughs> ถ้ามีทีมงานเยอะมากเลย อันนี้คนเดียวอัดใส่เลย โดย จะ ให้คุณคิดตามคิดภาพตามครับ ถ้าคุณเห็น ผู้ชาย คนหนึ่งหรือว่าผู้หญิงคนหนึ่ง เดิน แล้วก็ยิ้ม ก็ เอาหน้าขึ้นมาก็เชิดอก กับอีกคนหนึ่ง เดินก้มหน้า เดินไปไหนก็ก้มหน้าครับ คิดแต่เรื่องเศร้าๆอยู่นั่น แล้วก็เดิน แล้วถ้าเกิด สองคนนี้เดินผ่านหน้าคุณ คุณอยากจะมองใครมากกว่ากันครับ <coughs> ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็น เลือกมองคนที่ ยิ้มนะครับ ใช่ไหม และนี่นะครับที่ผมอยากจะมาแบ่งปัน ทุกคนออกไปไหนนะครับควรจะยิ้มครับ ยิ้มเลย แล้วคุณยิ้มไปครับหรือว่าเราบ้าก็ช่างเขา แต่อย่างน้อยคุณก็ทำให้ คนคนหนึ่ง มีความสุขขึ้นมาได้ จากการยิ้มคือใครรู้ไหมครับ เดา ตัวคุณไง ตัวคุณเอง ไม่ต้องสนใจยิ้มเลย ตัวคุณอย่างน้อยก็มีความสุขแล้วหนึ่งคน หรือว่าอะไรช่างเขา เรายิ้ม ยิ้มให้โลกใบนี้ แล้วสักวันหนึ่ง โลกตอบรับกลับมาให้เราเองคุณไม่เชื่อผมลองทำดูครับไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดครับ ลองเอาไปทำดู เอาไปทำดู ไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดไม่อย่าเชื่อเลย เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกกาลามสูตรครับอย่าเพิ่งเชื่อ เพราะฟังตามกันมา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าเป็นอาจารย์ของตน อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะว่าเป็นความคิดของเราเองเพราะมันมีเหตุผล แล้วก็อีกหลายๆข้อนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อลองเอาไปใช้ดู เกิดผลยังไงเมนที่ด้านล่างคลิปนี้